ถ้าให้มาขี่รถเที่ยว ถ้าไม่ขี่กับเพื่อน ที่สนิทและรู้ใจ ก็คงไม่สนุก วันนี้มาออกทริป Brotherhood ขี่กันด้วยเพื่อนพี่น้องมิตรภาพ แบบเก๋าๆ บรรยากาศเก่าๆ สนุกมากมายครับ เดี๋ยวมาติดตามคลิปลุยดิคร้าบ อี พี นี้กัน ว่าจะมีกิจกรรมและความสนุกความบันเทิงอะไร ให้เพื่อนๆได้ชมบ้าง เดี๋ยวมาดูกันเลยครับผม ลุยดิคร้าบ
ลุยดิคร้าบ สวัสดีครับพี่ ป๋าสวัสดีครับ
วันนี้เพื่อนสนิทที่รักคนหนึ่งได้ชักชวนสมาชิกพี่น้องผองเพื่อนมาขับขี่มอเตอร์ไซค์รวมตัวกันที่ศูนย์ฮาร์ลีย์ เอ เอส วิภาวดี จุดหมายของเราในวันนี้อยู่ที่เขาใหญ่นะครับ เดี๋ยวมาชมบรรยากาศในการขับขี่ครั้งนี้ว่าจะสนุกสนานกันแค่ไหน ติดตามลุยดิคร้าบไปด้วยกันนะครับ
สวัสดีครับพี่เอ๋
ครับผมสวัสดีครับ
วันนี้เดินทางไปไหนครับพี่
วันนี้เราจะไปเขาใหญ่ครับ
ครับ
ครับ
กิจกรรมอะไรครับพี่วันนี้
เออเขาเรียกอะไรวะ
เห็นมารวมตัวรวมตัวกันเยอะเลย
เออเขาเรียกขี่อะไรนะแบบพี่น้องเอาเก่ากวนอะไรสักอย่างอ่ะ
อ๋อแล้ววันนี้พี่ขี่รถคันไหนไปครับโอ้คันนี้เลยครับพี่โอ้โห
นี่ครับนี่ครับนี่ครับเอาคันนี้ไปครับ
โอ้โหสุดยอดเลยพี่
เดี๋ยวเราไปเจอเขาใหญ่ครับ
และวันนี้ทางศูนย์ เอ เอส เขาใจดีด้วยนะครับ มีเครื่องดื่มยามเช้าให้กับพวกเราด้วย
โอ้โหใครไม่รู้บนนี้มีร้านกาแฟด้วยนะครับ บรรยากาศมานั่งชิลนัดหมายพูดคุยได้ เมนูแนะนำที่นี่อะไรครับพี่ ป้าพรป้าอ้อโอ้โหยวันนี้ทริปเก๋าเก๋าโอ้โหเก๋าสมชื่อ วันนี้ไปไหนกันครับ
เขาใหญ่ครับผม
เขาใหญ่โอ้โห วันนี้พร้อมกับการซ้อนไหมครับ
ก็ห้าสิบห้าสิบอะค่ะ
อ๋อโอ้โห วันนี้ แม่บ้านรุ่นหนึ่ง ของ
แม่บ้านรุ่นหนึ่ง
อ้าวไม่ใช่เหรอครับ
รุ่นหนึ่ง
รุ่นหนึ่งไม่มีรุ่นสองเลยตอนนี้มีรุ่นเดียว
ตะลุยดิครับ
ไปไหนกันครับเนี่ย
เขาใหญ่ค่ะ
โอ้ย
ลุยดิครับ
ตอนนี้พี่ๆทุกคนก็มากันครบหมดทุกคนแล้วนะครับเดี๋ยวอีกไม่กี่นาทีเราก็จะพร้อมออกเดินทางกันแล้ว ลุยดิคร้าบ ตอนนี้เราทุกคนแวะจอดพักกันที่ปั๊มน้ำมันก่อนนะครับ เพื่อยืดเส้นยืดสาย และจุดหมายต่อไปของเราก็คือคาเฟ่ แต่จะเป็นคาเฟ่อะไรเดี๋ยวติดตามชมกันนะครับ
สวัสดีครับโอ้โหพี่พี่สมาชิกยักษ์ไทยแลนด์ โอ้โห เป็นไงบ้างครับพี่เอนะจ๊ะเมื่อคืนนอนกี่โมงครับพี่
ยังไม่ได้นอน
โอ้โห ของจริง โอ้โหไปครับพี่ติยักษ์ไทยแลนด์พี่โรจน์ยักษ์ไทยแลนด์ อ้าวน้า น้า biker ตัวเย็นนี่ครับ
ก็ลุยดิครับเย็นอย่างนี้
แล้ว แล้วทำไมทริปนี้นะมาอย่างนี้อะครับไม่ขี่กับเพื่อนฝูงเลยครับ
โอ้พาลูกพาเมียมาด้วยครับ
อ๋อ
พร้อมลุยนะครับ
ครับเดี๋ยวพบกันที่เขาใหญ่นะครับ มาดูรถพี่ๆที่ขี่มาทริปนี้ด้วยกันนะครับ มีแต่รถสวยๆทั้งนั้นเลย นี่รถไกด์ ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ คันนี้โฉมใหม่ รถกายฟ้าจอนนี่สีมิสเอ็ด limited นะครับคันนี้ Heritage สีนี้วินเทจมากเลยครับ เหมือนในหนังเรื่อง Peaky Blinders หรือเปล่าผมจำไม่ได้ชื่อเรื่องแต่สีนี้สวยจริงๆครับ อ่าอันนี้ Softail แต่ง Club Style สวยจริงๆครับ Alta ซี วี โอ รู้สึกจะ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีด้วยนะครับคันนี้ ทริปนี้เป็นทริปรวมมิตรภาพนะครับ ไม่ว่าอยู่กลุ่มไหน เอ็ม ซี ไหนก็มาขี่ด้วยกันครับ จุดหมายของเราคือเขาใหญ่นะครับทริปนี้ ขี่สบายๆระยะทางไม่ไกลมาก ถ้ารู้สึกไม่สะดวกในบนท้องถนนต้องกราบขออภัยพี่น้องร่วมเดินทางผู้ใช้ยวดยานพาหนะทุกยี่ห้อบนท้องถนนด้วยนะครับ ขับขี่ปลอดภัยเคารพกฎจราจรกันนะครับ สวมหมวกกันน็อกนิรภัยเพื่อความปลอดภัย ที่สำคัญเมาไม่ขี่ พี่ๆเตรียมตัวจะออกเดินทางต่อแล้วนะครับจากที่แวะพักที่ปั๊มน้ำมัน ตอนนี้เรามาถึงคาเฟ่ อาสนะ มาพักดื่มกาแฟก่อนนะครับก่อนเข้าที่พักทริปเก๋าๆเพื่อนเก่า เก๋าตลอด อันนี้อันนี้รุ่นรุ่นใหญ่ของทริปนี้นะครับพี่ต่อ ผู้ใหญ่ใจดีผู้สนับสนุน พักดื่มกาแฟผ่อนคลาย กันที่อาสนะคาเฟ่ ก่อนเข้าที่พักนะครับวันนี้พี่ๆเอามาพักรีแลกซ์กันก่อน อืมชิวๆเลยนะครับแวะกินกาแฟ กินขนม ก่อนเข้าที่พัก
ดูกัญชาด้วยครับ
โอ้โหดูดกันเช้าหวานเจี๊ยบ โอ้โหนี่ คุณโอโจโอ้โหนอนสบายเลยนะครับ
ไม่ไหวแล้ว ปวดขา
บรรยากาศรอบๆ
เออจะบอกว่าพี่เล
สดชื่นมาก ขี่รถมาเหนื่อยๆแวะคาเฟ่อาสนะกินกาแฟชื่นใจนะพี่นะ ไอพี่ทำหน้าคิดถึงเมียไหมเนี่ย
หมา
คิดถึงหมาไม่คิดถึงเมียโอ้ตายแล้ว ไอ้นี่อะไร คิดถึงเมียเหมือนกันโอ้ตายแล้ว
เมียเมียไม่มาครับ
โอ้ทริปนี้ชายโสด
เขาไม่ได้กด record ไม่เป็นไรหรอกพูดได้เต็มที่
เออ
เมียไม่มาคิดถึงเมียแย่เลย
เมียไม่มา โอ้โห
เราเรียกเด็กดิ
เด็กๆเลยเหรอ เฮ้ยเราทริปนี้เรา
เด็กเล็กๆอ่ะ
เด็กเล็กอ๋อเด็กเล็กๆบรรยากาศชื่นใจสดชื่นเป็นธรรมชาติ
เออ ลูกพี่เต็มเลย ดูคุมขมับเลยลูกพี่เราคุมขมับเลย
คิดถึงหมาเฮ้ยโอ้ยรุ่นใหญ่ว่ะโอ้โห
เฮ้ย
พี่เดี๋ยวเราไปไหนกันต่อครับพี่
ถึงเวลา it's time to lunch โอเค
อันนี้พี่ปาล์มเลสลำนะครับ วันนี้พาภรรยา มาด้วย ภรรยาหมายเลขหนึ่ง ไม่รู้หมายเลขสองคือใคร สวัสดีครับพี่อู๋พี่กบ ดีใจที่ได้เจอกันนะครับ
สวัสดีครับ
ครับ นี่สาวสวยประจำทริปเราโอ้จ้าจ้า โอ้โหสุดยอด อ้าวเฮียตึงสวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเราไปไหนกันต่อครับ
ไม่รู้ ไปทานข้าวค่ะ
อ้าว
กูยังไม่รู้เลย
สวัสดีครับพี่เต้ร้อยยำตำถาด
เต้ระยำครับ
อ๋อเต้ระยำนะครับ ลุยดิครับ แวะทานมื้อเที่ยงกันที่ครัวกำปั้นเขาใหญ่ก่อนนะครับ กว้างขวาง มีทั้งของฝาก และก็อาหารหลากหลายนะครับ
เลนั่งดิ ต่อมาดิเลยที่นึงก็ยักมา ให้ไปต่อนั่งด้วยดิ
พูดอะไรไหม
อ๋อเขาจะจ่ายพี่เอฟน้ำอะไร
ครอบครัว
กับข้าวที่ร้านกำปั้น ก็จะน่ากินประมาณนี้เลยนะครับ ตอนนี้เราพักทานมื้อเที่ยงกันที่ร้าน นี้กันก่อน
ข้าวมื้อนี้
ให้กูเดินกลับ ที่ไหนประตูอยู่ฝั่งโน้น
ประตูมันก็ต้องอยู่ด้านนู้นอยู่แล้วป่ะวะ เดี๋ยวทานมื้อเย็นริมสระน้ำกันครับ
หลังจากที่เราถึงที่พักแล้ว ได้รีแลกซ์ผ่อนคลายและทานมื้อเย็นกันแล้ว เดี๋ยวตอนช่วงค่ำเราจะมีปาร์ตี้และกิจกรรมมันๆกันอีก เดี๋ยวติดตามกันดูนะครับ ว่าทริปนี้คืนนี้จะมีกิจกรรมสนุกๆอะไรกันบ้าง
สองสาม
ไม่เคยขี่ทริปไหนเลยเป็นทริปแรกที่มากับเรานะคะ
ของจริง ของจริงของจริง เออของจริง
เดี๋ยวเชิญพี่ๆนะคะไรเดอร์ที่เพิ่งเคยขี่กับเราครั้งแรก
เดี๋ยววันนี้นะคะพีทมีของรางวัลมาเล่นเกมซะหน่อย วันนี้พีทมี
หมวก
หมวก ฮาเล่ลิขสิทธิ์แท้นะคะ มีเพียงหนึ่งหนึ่งใบหนึ่งเดียวเท่านั้น เป็นโลโก้ปักนะคะ
เป็นโลโก้ Bar and Chill
บานชิว
ใช่ค่ะเป็นโลโก้ Bar and Chill ส้มดำเรานะคะ เกมของเราในวันนี้คือ
คือ พีทขอ ให้พี่ๆทายว่า พี่ต่อ จี เอ็ม นิรันดรของเราเนี่ย อายุเท่าไหร่
เท่าไหร่
เท่าไหร่นะ
แล้ว โอเค พี่ก๊อฟห้าสิบหกมีท่านอื่นอีกไหมคะอยากทายไหมคะท่านอื่นอยากทายอีกไหม พี่อูอยากทายไหมพี่อูอยากทายไหม อยากทายไหมคะพี่มาค่ะ อายุเท่าไหร่คะ ห้าสิบหก
จะบอก จะไปแล้วข้าง
ละหัวได้เคินเกินละกลายเป็นสาวเท่าสาวน้อยลำปาง หุ่นบางผิวขาวลอย
อรุณสวัสดิ์ครับพี่เอ
สวัสดีครับ
เมื่อคืนเป็นไงบ้างครับกับ
ครับ
กิจกรรมและปาร์ตี้
สนุกครับมากับเพื่อนสนุกทุกครั้งครับ
อ๋อเป็นไงบ้างพี่
ไม่มีครั้งไหนที่มากับเพื่อนแล้วไม่สนุกครับ
เช้านี้ตื่น
โดยเฉพาะมากับพี่เล
โอ้โห
คนหล่อครับ
เช่นกันครับพี่แล้วเช้านี้เช้านี้สดใสไหมพี่
สดใสครับ เมื่อคืนนอนเต็มที่
โอ้โหนอนเต็มที่แล้วพี่นะ
แต่ไม่รู้เข้าห้องตอนไหน
มีไม่มีเจอสุกี้น้ำนะพี่
ใช่ครับผมใช่ครับ
โอเควันนี้ยังไงเดินทางกลับขับขี่ปลอดภัยถึงบ้านอย่างมีความสุขนะครับพี่
ครับผมเช่นกันครับผม
แล้วพบกันใหม่ทริปหน้าครับ อรุณสวัสดิ์ครับคุณเต้ร้อยยำตำระเบิดเฮ้ยโหยบิ๊กเบิร์ดขามาขี่ขากลับสไลด์กลับนะครับ
ครับ
โอ้โห
ลมยางแบนครับ
biker ตัวเย็น
สบายแท้ๆเนอ
โอ้โห
ลมยางแบนครับ
โอ้โห biker ตัวเย็น วันนี้โหสบายกว่าเพื่อนเลยนะครับ
สบายแท้
ขามาขี่มาด้วยกันอย่าง
ดูครับดูเหงื่อครับ
โลดโผน โอ้โหขากลับนี่ตัวเย็นไป
ลมยางแบนครับ
ก่อนเดินทางกลับแวะทานข้าวที่ครัวสุภาพร ที่เขาใหญ่ร้านนี้อาหารป่ารสจัดจ้านอันนี้เมนูต้มยำกุ้งนะครับดูสีสันและเครื่อง น่ากินน่ากิน ส่วนเมนูนี้ เนื้อกวาง ผัดพริก หรือเนื้อกวางผัดเผ็ดนั่นเอง อร่อยอย่าบอกใครเชียวดูเนื้อกวางเน้นๆแทบจะไม่มีไขมันเลยครับ ส่วนอันนี้กะเพราเนื้อสับไข่ดาว เมนูพื้นๆแต่รสชาติไม่พื้นเลยนะครับ เดี๋ยวมาลองชิมกันดู ตบท้ายด้วย เมนู ส้มตำไทยโอ้โหดูเส้นมะละกอเขาสิครับน่ากินนะครับ ตำได้อย่างถึงเครื่อง แนะนำร้านนี้เลยครับ ก่อนกลับ แวะกินกาแฟ ตรงเขาใหญ่คันที่ขับครับทางเข้า เป็นร้านกาแฟแบบฟู้ดทรัค บรรยากาศดีเชียว
เราจะขับไปอีกสักห้าร้อยโลไม่ได้จอด ไม่เป็นไร
เก็บตังค์กับคนนู้นนะ
ได้
อ้าวคุณสั่งหรือยังอ่ะ
แวะกินกาแฟก่อนเดินทางกลับสักครู่ครับ ร้านกาแฟริมทาง หน้าทางเข้าเขาใหญ่ คันทรีคลับ บรรยากาศดีนะมีที่นั่งสไตล์แคมปิ้ง จบแล้วสำหรับทริปนี้ ขอขอบคุณพี่น้องทุกกลุ่มที่มาร่วมเดินทาง ร่วมสนุกด้วยกัน และขอบคุณศูนย์ Harley-Davidson AAS วิภาวดี แล้วพบกันใหม่ทริปหน้า กับช่องลุยดิคร้าบ ฝากกดไลค์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ